วันนี้นะคะเรามาพักกันที่ Center Point Prime Pattaya มันมีสวนน้ำที่น่าเล่นมากเลย เราก็เลยพาภูผามาเล่นกัน นี่เรามาช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะ มีต้นคริสต์มาสด้วย มีไฟประดับสวยงามมากภูผากับป๊าป๊าไปไหนแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องกันนะครับ ถึงห้องเราแล้วครับ Center Point Prime Pattaya ห้อง 2609 ว้า
สวัสดีครับ
ว สวัสดีครับป๊าป๋า
อ๋อ
อ่ะภูผาพาดูห้องหน่อยครับ
แล้วก็มีตาโอบด้วย
โอ้ ห้องมีไมโครเวฟครับลูก มีไมโครเวฟด้วยมีตู้เย็น
แล้วมีตู้เย็นไหม
มีที่ล้างจานด้วยอ่ะ มีอะไรอีกครับ
ยาจะดีกว่า
ล้างจานดีกว่าจูจูจูโอ้โห
มาดูห้องน้ำดูห้องน้ำ
ดูห้องน้ำครับโอ้สะอาดมาก
ก็เล็กๆน่ารักนะจัดฟังก์ชันได้ดี
ฟังก์ชันเหมือนคอนโดเลยนะเนี่ย มีที่นั่งกินข้าวได้ด้วยนะครับ
มีข้างในที่นั่งอื่นด้วย
มีที่นั่งอึด้วยเหรอครับภูผานั่งอึในชักโครกก็ยัง
ไปดูวีสวยดีกว่า
ไปดูวิวสวยดีกว่าป๊าป๊าพาดูวิวสวย <laughs> ระวังสะดุดนะครับ
โอ้ย โอ้นี่ดูวิวครับ
ว้า ว เห็นวิวเมืองพัทยาด้วยอ่ะ
นู่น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 สระอยู่นู่นนู่น
สระอยู่ไหน
นู่นนู่นมืดมืด
โอ้ มันมืดอยู่เพราะว่าตอนนี้เรามาถึงอ่ะมันมืดแล้วนะครับ
ภูผาภูผาดูนู่นสระ นู่นเห็นสระไหม
ภูผายังมองไม่เห็นหรอกลูก
นู่นน่ะที่มีต้นไม้อะนู่น
ภูผาต้องรอตื่นเช้าก่อนแล้วค่อยไปเล่นน้ำนะ
สระอลังการมาก ที่นี่สระว่ายน้ำเป็นแบบว่าจำลองทะเลเทียมเลย
เดี๋ยวเราไปดูกัน
มี wave ด้วย
ตอนเช้าตื่นก่อนนะคะ ตอนนี้ภูผานอนก่อนนะ เฮ้ย แต่เวลาเล่นน้ำเขาจะมีอันนี้ให้ด้วยนะคะภูผา
ว้าว
ว้าว wristband เอาไว้เข้าสวนน้ำนะครับ
ชอบมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเล่นน้ำกันนะ
พรุ่งนี้ไปเล่นน้ำกันนะคะ
เนี่ย
เย
สาวๆไม่ต้องเอาใดมานะ
้ ถึงสวนน้ำชั้น3แล้ว
นี่มันเป็นสวนน้ำมีสองส่วนนะอันนี้ก็เป็นส่วน
โอ้โห อันนี้เป็นส่วนที่อยู่ในอาคารของโรงแรม ก็มีสระว่ายน้ำสวยมาก
เราไปดูตรงนู้นดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้น
ตรงนี้ลมมันแรงหนาว
ตรงนี้มีสไลเดอร์สีเหลืองด้วย แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสวนน้ำที่สร้างใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันอ๋อมีป้ายบอกทางด้วยนะ The Wave Wave Bar นี่คืออันใหม่นะครับ โอ้โห ทางเดินน่ารักมากเลยภูผา ทางเดินเป็นแบบว่าเซิร์ฟฮาวายฮาวายนิดนึงภูผาตื่นเต้นไหมอ่ะตื่นเต้นมาก นี่มี surfboard วางอยู่ตลอดทางเลยอ่ะ ไม่รู้ของจริงหรือของปลอมอ่ะ โอ้ว้าว โอ้โห เป็นทะเลเทียมด้วยนะ เป็นทะเลเทียมแล้วก็เป็นคลื่นมีน้ำตกด้วย เดี๋ยวภูผาจะไปเล่นแล้วนะคะมีที่นั่งเล่นให้ผู้ปกครองด้วยนะ แล้วก็มีแบบเหมือนทะเลทรายเลย เป็นคลื่นแรงมากเลยนะเด็กๆ พร้อมไหมคะไปเลย วิ่งเลย ว้าว ตรงไหน มาดูสิ มาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้โห มันแดดแรงมากเลยอ่ะ ว้าวมันมีเปียกแล้ว มันมีเปียกแล้วครับอุผาลงมา เออมันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
มันไม่เยอะเลย
มันไม่ลึกเลยอ่ะ ไปดูสไลเดอร์ไหมครับ
โอ้มันเย็นมากเลยอ่ะ
มันเย็นมากเลยเหรอลูก ไปเร็วๆนะลูกไปดูทรายกันดิ ไปดูทรายที่มียังไงบ้าง ไปเลยครับไปเล่นทรายเลย โอ้โห มีจุดให้ขุดทรายด้วยนะ นี่ไง นี่ไงลูก ไปดูซิ โอ้โห เล่นขุดทรายตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย นั่งลงตรงนี้ มานั่งตรงนี้ โอ้โห สนุกไหมครับ ไหนมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
เอาที่
อันไหนลูก โอ้โห มันมีตัวอะไรอยู่ในทรายบ้างครับ
เอาไว้อย่าเอาที่ตัด
เอาที่ตากก็นี่ไงลูกมีแล้ว นี่ไง โอ้ยน้องให้ด้วย เห็นไหม นี่ภูผามาสไลเดอร์อยู่ทางนี้ลูก สไลเดอร์อยู่ทางนี้ มาเร็ว ไปทางไหนอ่ะ โอ้ยหนาวอ่ะ มันเย็นนะ น้ำเย็นไหมครับ น้ำเย็นไหม น้ำเย็นมาก
ดูกันมันกระโดด
โอ้มีมันกระโดดด้วย
เอ้ย <laughs> ที่ขาดแท้
สไลเดอร์สีเหลืองด้วยอ่ะภูผา เดี๋ยวภูผาไปลงกับป๊าป๊าเหรอ
นี่ควรจะลงกับเขานะ
อ๋อรอภูผากับป๊าป๊าลงมาแล้ว ภูผากับป๊าป๊าจะลงมาแล้วครับ โอ้โห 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 โอ้ ว้าว เบียกมาเลย
ชอบไหมชอบไหม
สนุกไหมครับ สนุกไหมเอาผ้า
ขาถึงขาถึงขาถึงยืน
เอาหมวกขึ้นหน่อย เอาหมวกขึ้น
ยืนขาใหญ่เลยนึกว่าขาไม่ถึงไอ้บ้า
ไม่เอาอีกอ่ะ
มันแรงมากเลยเหรอ
แล้วอ่ะ
โดดเลย โดดเลย สนุกมาก มันมีทางเดินไปไหนอีกอะ
มีเวทีด้วยนะ
โอ้
คนดูใน
มันมีทางลึกลับด้วยนะ
เดินเต็มเท้าไม่ต้อง
โอ้โห ดูมันเดินเขย่ง เดินเขย่งทำไมอ่ะ โม มันเป็นอะไรอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
ตรงนี้ร่มไม่มีคน
อ๋อมันมีสวนน้ำอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นสวนน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะแล้วเอาของมาไว้ทางนี้ดีไหม
แล้วมาดูทำเลก่อน
มันเป็นสำหรับเด็กตัวเล็กอ่ะเด็กตื้นใช่ไหมครับ เออ โอ้ มีนวดตรงนี้ โอ้ดีจังแล้วมีสวนน้ำเต่าด้วยค่ะ เต่าพ่นน้ำได้ด้วยอ่ะ ดูสิ เต่าพ่นน้ำใส่ภูผาเลย <laughs> โอ้ มีน้ำตกเห็ดด้วยครับ สนุกไหมอ่ะ ภูผาเห็นมามีไหม bye bye หน่อย bye bye หน่อย
ทำไมมาเนี่ย
โอ้โหหายใจได้หรือเปล่าอยู่ในน้ำอ่ะ ว้าวตรงนี้เป็นทะเลเทียมนะครับเดี๋ยวมันจะมีคลื่นใหญ่มาก มาไม่รู้มันจะมีคลื่นมาตอนไหนน่ะ เราต้องระวังตัวตลอดเวลาเลยนะ ตอนนี้ภูผากับป๊าป๊าเข้าไปใกล้น้ำตกแล้วโอ้โห ดูซิมันเป็นยังไงบ้าง ว้าว โอ้ มีน้ำตกเลยมีน้ำตกตรงนี้ด้วยภูผาสนุกมากเลยครับ เด็กๆชอบกันกรี๊ดกราดกันใหญ่เลย โอ้โห ป๊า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 เลยโอ้มีคลื่นแล้ว
เขาเปิดขึ้นแล้ว
มีคลื่นแล้วอะ เหรอ ภูผาไปนั่งกับป๊าป๊าสิ
นี่คือ the wave สภาพก่อนที่จะมี wave ก่อนจะมีคลื่นนะเขาจะปิดปิดเปิดเปิดเป็นช่วงๆเดี๋ยวรอดูตอนขึ้นมาเดี๋ยวรอดูตอนขึ้นมา นี่ดูคลื่นดูคลื่นภูผาหนาวแล้วโอ้โห โอ้โห
ภูผาไอติมหล่นหมดแล้ว
ใช้มือจับใช้มือจับเลย
ไอติมหล่นหมดแล้วอ่ะเอามา นี่ลูก อ้ามเลยอ่ะ อร่อยไหมครับ
ไอติมมันรสนมอ่ะ
อร่อยไหมลูกโอ้โหโอ้โห
รส
กินได้หมด
นมอัดเม็ด
แล้วที่นมอย่างนี้ไม่กิน อ่ะทิ้งได้แล้วครับอ่ะกินอันนี้กินอันนี้
เดี๋ยวก็ให้นี้ก็กินนมอัดเม็ด
มันเย็นมากอ่ะ
ไม่
อ่ะกิน
เละหมดเลยเอาเข้าปากสิ
กินเอาเข้าปากเอาเข้าปาก
โอ้โหโอ้โห ขยะอยู่ไหน เละไปหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างมือค่ะไม่เป็นไรลูก
กินมันมากอ่ะ
โอ้โหอร่อยมากเลย เดี๋ยวผู้ผาไปเล่นน้ำต่อก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
อย่าลืมอะไรครับ
กดติดตามหมาด้วยนะคะ
บ๊ายบาย โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเย้ <laughs> ตอนนี้เช้าแล้ว เดี๋ยวภูผากับป๊าป๊ากับมามิไปกินข้าวก่อน แล้วก็ตอนนี้รอคิวอยู่นะครับ เพราะว่าอาหารเช้าคนเยอะมาก เขาก็เลยแจกบัตรคิวเนาะ จะได้ไม่แออัดกันนะคะ ห้องอาหารมี2ห้องนะคะ แล้วก็มีอีกข้างหนึ่งตรงนู้นนะคะ เผื่อว่าใครมาไม่รู้เนาะ มีห้องอาหารมี2ฝั่งนะ อุ้ย ระหว่างรอมีตู้ขนมให้กดด้วยนะคะ ดูสิ เพียบเลย นี่ระหว่างรอคิว กินอาหารเช้านะ เขามีกาแฟให้กดด้วยนะ มามีชอบมากเลยนะ ตู้เนี้ย ลาเต้ร้อนอร่อยมาก แล้วก็ลาเต้ร้อนนี่ไง แล้วก็มีน้ำ อะไรเนี่ย infused water ก็คือเป็นน้ำที่ใส่แบบว่าเปลือกมะนาว ใส่มะนาวเข้าไปนะคะ มะนาวฝานอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำสับปะรด แล้วก็น้ำบลูฮาวายด้วย ภูผาอยากกินไหมครับ อยากกินไหมครับ ไหนมามีกดให้เอาไหม ไหนดูสิ ไหนดูสิมามีกดให้นี่มีแก้วนะ เอาวาง แล้วก็กดออกมา ภูผาไม่ต้องกดเยอะหรอกนะ ภูผากินไม่เยอะหรอกมามีรู้นี่ไงครับ อ่ะ อันนี้ถือฝากมามีไว้ก่อน ภูผากินสิครับ กินอะไรอ่ะ ภูผากินอะไรครับ
กินช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตที่พี่ซานต้าให้มาใช่ไหมครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ โอ้โห กินคำใหญ่เลยไหนมามีดูหน่อย โอ้โห หมดไปเยอะมากอ่ะ มีสวนน้ำแล้วยังมีสวนสนุกอีกนะครับ นี่ มีที่ให้เด็กๆปีนเขาด้วย ภูผาก็จริงเหรอ ภูผาก็ปีนเองเลยอ่ะ
ป๊าป๊าประคองให้อยู่
ปีนเขาตรงนี้เลยเหรอครับ แล้วมีสไลเดอร์ใหญ่ด้วยนะ
โอ้นี่ที่ไหนนี่ที่ไหนมามี
ที่นี่ Center Point Prime ไหนครับ โอ้โห ตึกสูงมาก
ลงมา
ภูผาสไลด์ลงมาได้ไหม นอกจากเล่นน้ำแล้วเรายังมีสวนสนุกให้เล่นด้วย
เอาไป
วะ ลงมาเลย one two three โอ้ยโอ้โห แล้วก็ปีนเองเลยเหรอ
เอามือขวาจับอันนี้ด้วย
Green อันไหน อันไหนลูก
ขาขวาเหยียบอันนี้
โอ้ จะขึ้นได้ไหมมาดูเถอะครับ มาช่วยภูผาลุ้นกันนะครับ ว่าภูผาจะขึ้นเองได้ไหม
เอามือนี่
ป๊าป๊าแค่ประคองเบาๆนะ ปีนได้เลยเหรอ
เหยียบสีแดงด้วย
โอ้โห โอ้โห อ่ะ ค่อยๆฝึกครับ
ไป
เก่งมากโอ้โห
ขาซ้ายเหยียบอันนี้ green green
แข็งแรงมาก
ขาซ้ายเหยียบ green
เออ
ขาขวาเหยียบอันนี้ ดู
โอ้โห อีกนิดเดียวครับ
โอเค
อีกนิดเดียวอ๋อเย้ ไหนไหนไต่เชือกลงมาดิ
ไอ้เชือกนี้ลงมาเนี่ยดูหอตรงนี้ ยากนะเนี่ย
โอ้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  ว้าวเขาให้ไต่ขึ้นนะเปล่าป๊าป๊า
โอ้ขึ้นยังไง
เออ
ขึ้นยังไง
ดึงไง
โอ้
ดึงไง ดึงแล้วก็ยันไงเอาเท้ายัน
ไหนไหนมามีบอกจะทำให้ดูมันขึ้นยังไง
นี่ลูกมันขึ้นอย่างนี้แต่มามีไม่แข็งแรงแล้วไงนี่ไง
เออขึ้นเป็นเหรอ ขึ้นเป็นเหรอผู้พาดูมามีดิ
นี่ไงลูกนี่ไงอย่างนี้ไง
โอ้โห ขี้อวดน่ะ ขอให้เด็กเล่นไม่ใช่ให้ป้าเล่นลงมา เอาแล้ว
โอ้ป๊าช่วยมามีด้วย
สนุกอยู่คนเดียวเด็กมองอยู่นี่
ป๊า ฮูฮ่าฮ่าฮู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 ฮ่าฮ่า Monkey eat a banana. Monkey eat a banana.